สวัสดีครับพบกับผม HEADHOTGAMING อยู่กับเกม FIFA Online สาม วันนี้จะมาเปิดแลกเชลกันนะครับ ก็เป็นแลกเชล <coughs> แล้วได้การ์ด World Cup ศูนย์หก มานะครับ โอเคจะรับทั้งหมดครับ โอเค โดยสิ่งที่ต้องการจากแพ็กการ์ด ศูนย์หก นี่ก็คือเคสโปเท่านั้นครับ วีเอลไม่ต้องการเลย ไม่รู้จะมาทำไม ต้องการเคสโปตัวเดียวครับ เท่านั้น โอ้นี่กิจกรรมมันก็มาตั้งนานแล้วนะ พี่แกยัง ยังไม่อัปเดตรูปเลย อันนี้ไม่เกี่ยว โอเคครับ เราก็ได้การ์ดมาหมด อ่า แล้วมาเปิดตั้งแต่ top ร้อยก่อนเลยกัน อ้าว มีสองใบเหรอ ตัวแรกสามหมื่นเบนเตสองโอ้แสนแสนหนึ่งว่ะ จอเฮนิสัน โอเค เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้ว ตอนนี้มันยังมีกิจกรรม login หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วได้การ์ดหนึ่งล้านอยู่หรือเปล่า โอ้โห คอมค่อนข้างที่จะ ไม่เอื้ออำนวยเลย ขอให้เปิดการ์ดศูนย์หกได้เคสโปเถอะสาธุตัวเดียวเลย ยังมีอยู่เปล่าวะ อ๋อ ยังมีกิจกรรม login อยู่นะครับ login ครบ เก้าสิบ นาทีได้รับการ์ดหนึ่งล้าน การ์ดศูนย์แปดแดง การ์ด top ร้อย หรือไทย legend นะครับ โอเค ศูนย์หก top ห้าสิบ ขั้นต่ำมันก็แปดแสนแล้วใช่ไหม เริ่มจากเอา ศูนย์หก ธรรมดาก่อนเลยกัน top ห้าสิบ สิบสี่ World Cup ใบแรก สี่ล้านโฟร์ตอเลส ไอ้เหี้ยตอเลสมา ใบที่สองกดที่ดาวครับ ขอแสงทอง ตัวเดียว โอ้ สี่แสน ไอ้เหี้ยตอเลสมา ศูนย์หก เปิดครับ ใบแรก What the fuck ขอเถอะ เคปโบเฮ้ยเจ็ดล้านบวกห้าโอ้โหบวกห้าไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย โอ้โหบวกห้าโอ้โหโอ้เย่บวกห้าไอ้เหี้ยแต่บวกห้าเจ็ดล้าน โอ้พระเจ้า แป๊บ โอ้ fuck บวกห้าเจ็ดล้านไอ้เหี้ยเอ้ยสรุปได้มากี่ล้านวะไอ้เหี้ยนี่เจ็ดแสนไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็สี่ล้านแล้วก็สี่แสนไอ้เหี้ยนี่เจ็ดล้านแล้วก็เจ็ดแสนโอ้โหแม่งได้ของโหดเลยอ่ะไอ้สัตว์เจ็ดล้านกับสี่ล้านอ่ะตอเลสมาไอ้เหี้ยจะเถื่อนเกินไปแล้วเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างวะได้ตอเลสมาตัวนึงอ่ะไอ้ห่าเอาเข้าทีมเลยเนี่ยตอเลสอยากได้พอดีเลยศูนย์หก World Cup โหแต่ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่เป็นไรได้ตัวที่ต้องการแล้ว อืมแม่งได้ตัวเจ็ดล้านมาด้วย ไหนว่าคำว่านิว โอ้นี่ไง เฮีย โกตัวเจ็ดล้านในสัตว์ เช็ดเค โอ้แล้วก็ได้เฟอร์โนตอเรสมาอีกตัวหนึ่งครับสี่ล้านแล้วก็ แฟรงค์ริเวอรี่ แฟรงค์หรือฟองว่าจำไม่ได้แล้ว รวมเป็นสิบเอ็ด สิบสองล้านสิบสอง บวกอีกห้าแสน ตีไปเป็นสิบสามล้าน สิบสามแล้วก็ได้ ไอ้สองตัวนี้มาล็อบเบนกับคาวันโย ก็สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดห้า ไอ้ทำไมมันนิวเยอะจังวะอ๋อไม่เกี่ยวแล้ว โอเคก็ไม่ประมาณสิบสามล้านกว่าๆครับ ถือว่าคุ้มเลยล่ะไอ้ห่า ตอเลสมาไอ้เหี้ย แล้วตอเลสเดี๋ยวราคาแพงขึ้นด้วยช่วงนี้มันแค่ช่วงตกของมันเฉยๆโอ้โหตอเลสมาไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโคตรดีใจเลยแล้วได้บวกห้ามาด้วย อ้าวไม่ได้ขายตัวทิ้งไว้เลยเหรอ ไหนวะบวกห้าของเรา จูริโอเคเซอร์ไม่รู้อ่านนี้โอ้โหราคาขึ้นแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยโก stat แปดสิบสี่อ่ะ แล้วบวกห้าให้กูเลยเหรอ แต่ทำไมโกโหตัวละสองแสนไอ้เหี้ย แต่โชคดีที่มันบวกห้าไงถ้ามึงไม่บวกห้านี่กากไงเนี่ย แล้วก็เฟอร์นันโดตอเหลนะครับตอเหลเราพี่เลสเรา มาไอดอลเลยเนี่ยคนเนี้ยบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีพี่เป็นบวกสองครับพี่พี่ใจเย็นๆแล้วรอผมก่อน โคุยเนี่ยไอ้มืด โอ้ไอ้มืดบวกสามตั้งล้านหนึ่ง ทำไมมึงขายขายแพงจังวะ เดเบอรี่บวกสองล้านหนึ่ง โอเคจอร์แดนเฮนเดอร์สันเปเป้ปอปมุกฮักมาร์เชโลโน โอเคครับก็ เป็นการแลกเชลที่แบบ คุ้ม นี่เป็นครั้งแรกที่เปิดฟีฟ่าได้ตัวดีๆ ไอ้เหี้ยเอ้ยบวกห้า ปิดปิดบ้านฉลองเลย อ่าเมื่อกี้ได้ได้ขวดเวลมานี่ยาแคปซูล ยัดให้ตอเละเลยครับยัดให้ตอเละกับตัวโกตัวใหม่เอ้ยแต่โกแม่งกากกว่าตัวเก่าหรือเปล่าวะ โกเราน้อยเออบวกสองเออช่างมันที่หลังไว้ที่หลังครับเดี๋ยวให้เพื่อนมาเคลียร์ให้ที่หลังก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบวกห้ามาโว้ยบวกห้ามา